สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้ พวกเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องไม้ทัณฑฆาตและตัวการันต์ ไปเรียนกันเลย เอาละค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับวันนี้นั้นครูฟ้าก็จะพานักเรียนไปรู้จักทัณฑฆาตและตัวการันต์ใช่แล้วเจ้าค่ะ จะ
อันตัวข้ามีนามว่าแม่มณี
เป็นใครเนี่ย
วันนี้ข้าก็จะมาช่วยเจ้า
เอาแล้ว สอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องทัณฑฆาตและตัวการันต์ไงเจ้าคะดีไหม จริงเหรอใจดีจัง โอเคถ้าอย่างนั้นวันนี้ฝากสอนเด็กๆเรื่องไม้ทัณฑฆาตกับตัวการันต์ด้วยนะเพคะเอ้ยเจ้าค่ะ อเจ้าทั้งหลายทราบหรือไม่ว่าทัณฑฆาตและตัวการันต์ไม่ใช่สิ่งเดียวกัน เพราะทัณฑฆาตคำว่าทัณฑฆาตทันทะแปลว่าไม้ ฆาตแปลว่าการฆ่าหรือการทำลายเจ้าค่ะเช่นนั้นแล้วทัณฑฆาตจะมีหน้าตาเช่นนี้ ซึ่งหมายความว่าไม้ที่ใช้ในการฆ่าหรือการทำลายสำหรับฆ่าเสียงพยัญชนะหรือสระที่เราไม่ต้องการให้ออกเสียงเจ้าค่ะ อ๋อเจ้าทั้งหลายจำให้ดีนะเจ้าคะทัณฑฆาตและการันต์ไม่ใช่สิ่งเดียวกัน ครูฟ้า ครูฟ้าเจ้าคะ
เจ้าหลับได้เช่นไร ตื่นขึ้นมาฟังก่อนเจ้าค่ะ
หน้าที่ของทัณฑฆาตใช้ค่าเสียงของพยัญชนะหรือสระได้1 ถึง 3 ตัวเลยนะเจ้าคะ เมื่อใส่ทัณฑฆาตแล้วไม่ต้องออกเสียงพยัญชนะหรือสระนั้นเจ้าค่ะ ครูฟ้าเจ้าคะ เพื่อไม่ให้อเจ้าหลับใส่ข้าอีกเช่นนั้นข้าจะให้อเจ้าเป็นคนอ่านตัวอย่างคำให้นักเรียนฟังเจ้าค่ะพร้อมไหมเจ้าคะ
พร้อมค่ะ พร้อมแล้ว พร้อมมาก
เริ่มเลย
ราชสีห์อ่านว่า ราชสีห์ มนุษย์ อ่านว่า มนุษย์ บริสุทธิ์ อ่านว่าบริสุทธิ์ พระจันทร์ อ่านว่าพระจันทร์
อย่าเพิ่งไปไหนนะเจ้าคะ อ๋อเจ้าสังเกตเห็นไหมเจ้าคะว่าเมื่อครู่ที่ครูฟ้าได้อ่านตัวอย่างคำไปแล้วนั้น คำว่าบริสุทธิ์และคำว่าพระจันทร์ทัณฑฆาตจะใส่อยู่ด้านบนของพยัญชนะและสระซึ่งรวมกันเป็นกี่ตัวเจ้าคะ2ตัวนั่นหมายความว่าทัณฑฆาตใช้ค่าพยัญชนะและสระ2ตัวในสไลด์นี้ก็คือคำว่าบริสุทธิ์และคำว่าพระจันทร์ เก่งมากเจ้าค่ะ ต่อไปเลยนะคะ กษัตริย์อ่านว่ากษัตริย์ ลักอ่านว่าลักเอ๊ะแม่มณีคะ งั้นคำว่ากษัตริย์กับคำว่าลักเนี่ย
ตัวทัณฑฆาตเนี่ยอยู่บนพยัญชนะตัวสุดท้าย แต่เวลาเราสะกดและออกเสียงรอเรือสระอิยอยักษ์การันเนี่ยไม่ออกเสียง แสดงว่าคำนี้เนี่ยทัณฑฆาตก็ฆ่าไป3ตัวเลยสิคะ
ใช่แล้วเจ้าค่ะ ทัณฑฆาตจะฆ่าไป3 ตัว
ส่วนคำว่ารักเนี่ยก็ฆ่า3ตัวเหมือนกัน เพราะว่าลออะกอลักสอฤษีมอม้านอเนนการัน ถูกต้องไหมคะ
พยัญชนะหรือสระตัวใดที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่ด้านบนหรือถูกไม้ทัณฑฆาตฆ่านั้น พยัญชนะตัวนั้นหรือสระตัวนั้นจะไม่ออกเสียงเจ้าค่ะ และพยัญชนะหรือสระที่ถูกไม้ทัณฑฆาตอยู่ด้านบนจะเรียกว่าตัวการัน
ก่อนจากกันวันนี้นั้น อย่างแรกเลยครูฟ้าต้องขอขอบคุณแม่มณีด้วยนะเจ้าคะที่ติดเจ้าคะ ติดมาจากแม่มณีนั่นแหละ <laughs> ต้องขอขอบคุณแม่มณีด้วยค่ะ ที่มาช่วยสอนเด็กๆเรื่องทัณฑฆาตและตัวการัน แต่ว่านะ แม่มณีมาจากยุคไหนครูฟ้าไม่รู้ แต่ยุคครูฟ้าเนี่ยไวรัสโควิด -19 กำลังระบาดอย่างต่อเนื่อง ทุกคนในยุคครูฟ้าเนี่ยเวลาออกจากบ้านจะต้องสวมแมสสิ่งนี้เรียกว่าแมสนะคะ สวมเข้าไปแบบนี้ปิดปากแล้วก็ปิดจมูก และนอกจากนั้นเนี่ยทุกคนยังต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ หรือจะล้างมือด้วยน้ำสบู่ก็ได้ถ้าสะดวก ทุกคนต้องดูแลป้องกันตัวเองดีๆ ให้รอดพ้นจากภัยโควิด -19 นะคะ และอย่าลืมทบทวนความรู้ทบทวนบทเรียนด้วยนะ วันนี้ครูฟ้าต้องขอตัวพาแม่มณีไปติวเรื่องโควิด -19 ก่อน บ๊ายบาย